ไม่ลองเหรอ
สวัสดีครับผู้ขอบคุณนะครับไอซ์แล้วก็หมิงนะครับใน Check in Bangkok by Socialcam อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน พูดดีๆครับที่อ่าเซ็นทรัลทาวเวอร์
คาลีแซน
เซ็นทรัลสีลม
สีลม
ชิดลม
ทาวเวอร์ค่ะ
ครับนั่นแหละครับอย่างที่เถียงกันอยู่
ยังเถียงกันไม่จบครับ
โอเคนะ
เซ็นทรัลสีลมทาวเวอร์นะคะ
วันนี้ไม่ใช่อย่าไปฟังมัน ตอนนี้ไอซ์มากินไอ้นี่ แกง
กะหรี่
แกงอะไรนะ
แกงกะหรี่
หันทางอื่นดี
เฮ้ยแถวแถว
กะหรี่
ครับไอซ์กิน
นี้ขึ้นชื่อนะ
ไอซ์กินแกงกะหรี่นะครับ
แกง
แล้วก็หมิงกินอะไร
อ่าเขาเรียกว่าแซลมอนอะไรเกลือๆสักอย่าง
แซลมอนย่างเกลือค่ะ
อ่าอันตอนนี้จะเป็นแบบย่างเกลือนะครับจะออกเค็มๆกรุบกริบส่วนของปูนเนาะ
เค็ม
พิเศษสุดยังไม่มา แต่ว่าได้ออเดอร์มาสองที่นะครับ ของปูนจะเป็น กิมจิเอ้ยกิมจินะครับกับยำสาหร่ายสาหร่ายนะครับ ก็
จะเล่นอะไรหรอ
อร่อยนะน่าน่ากินมากเลยแต่ว่าชาเขียวอะ
ๆเป็นไงคุณ
แต่ชาเขียวมันแปลกๆอยู่ตรงที่ว่า
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูดูดูแก้วนี้นะเดี๋ยวจะตีให้ดู
มันแปลกๆแปลกๆตรงที่ว่าเออ
มันมีอะไรขึ้นมาด้วยเนี่ยเศษเห็นไหม
เศษใบชา แต่คือว่ารสชาติมันเหมือนมี
เหมือนงาดำอ่ะจริงๆเหมือนงาดำอ่ะ
มีกลิ่น น้ำมันงานะฮะ
เป็นสูตรของเขาหรือเปล่า
เหมือนมีกลิ่นน้ำมันงาด้วยก็เลยแบบรู้สึกจะไม่ค่อยชินของคุณมาแล้ว นี่ข้าวไก่เทริยากินะ โอเคนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าปูน เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าเราสามคนหรืออาจจะมากกว่านี้ จะไปเช็คอินที่ไหนจะไปกินอะไรนะจ๊ะเจอกันในคลิปหน้า
ไปไหนกันต่อ